แล้ว
โอเคครับ มาที่ฐานจุดที่ 2 นะครับ เป็นบั้งไฟ 50,000 นะครับ ของคุณพัฒนนรินทร์เดชสิรินะครับ หรือว่าครูแก้วนะครับ มอบให้ทางด้านอรทัยเบิกฟ้าเป็นผู้สร้างสรรค์ 3 2 1 ไป นะครับ บั้งไฟบั้งนี้ของครูแก้วนะครับ มาจากตำบลโคกสะอาด อำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เพื่อมาจุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุนะครับ วัดกลางอุดมเวทย์นะครับ ในครั้งนี้
ขออนุญาตท่านอาจารย์นะครับ ฐานที่ 3 เอาข้อมูลไปก่อนครับท่านอาจารย์
รับทราบครับ
Number 14 นะครับ นส.จันเพ็ญ พรหมเท้านะครับ มาจากกรุงเทพฯ พุ้นเด้บัดนี้ <laughs> ค่ายพิกุลทองนะครับ
ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่ 3 นะครับ ยกธงเขียวนี่แสดงว่าพร้อมด้วยนี่
อันฐานที่ 2 ว่างไปก่อนเด้อครับเด้อ ว่างไปก่อนเจ้านาย
ฐานที่ 4 ก็เช่นเดียวกันนะครับ
ฐานที่ 4 ก็
ถ้าตกแต่งแล้วก็ลงมาเลยนะครับ ลงมา
ล็อกหางแล้วก็ลงมาซะก่อนนะครับ
ครับ ขออนุญาตครับ แจ้งเวลาบั้งไฟแสนฐานจุดที่ 5 หมายเลข 14 นะครับ ของคุณดนุพลนะครับ จากค่ายเทพเวลานะครับ ฐานจุดที่ 5 จากค่ายเทพพนมนะครับ 314 คะแนน ฐานจุดที่ 4 หมายเลข 25 ของคุณวราพรนะครับ สากลการช่าง 266 คะแนน เชิญครับ
ความพร้อมมาอยู่ที่ฐานที่ 3 นะครับ ฐานที่ 1 วางไหน ฐานที่ 1 เข้า ฐานที่ 1 ฐานที่ 1 รับทราบไหมครับนี่
ยกมือครับ
โอเคนะครับ โอเค เราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่ 3 หมายเลข 14 ของคุณนางสาวจันเพ็ญ พรหมเท้า พิกุลทองสร้างสรรค์ ถวายองค์พระมหาธาตุ วัดกลางอุดมเวทย์ 3 2 1 ไป ต่อไปฐานที่ 4 นะครับ ฐานที่ 4 หมายเลข
ที่ 4 number 909 นะครับ นายทองกร จันทภัย
ถูกต้อง
มาจากสระแก้วนะครับ
คือฮู้จักบ่
สกลการช่าง
ไปครับบอกว่า
โอ้ยกับคนเล่าวเนาะ
บ่ได้ไล่ครับ
กับเบิ่งแต่
มันสัญญาณมันบ่ได้
ยูทูบเบอร์มาในวังหันแหม
ขอให้ฐานที่
มันก็เลยไล่บ่ได้สัญญาณ
แบกกำลังแบกไปฐานที่3วางก่อนนะครับฐานที่2จะเพิ่งขึ้นไปลูก
บ่ได้
ปักหลาลงมาก่อนครับลงมาก่อน ปล่อยฐานที่4ก่อนเด้อ
คนอยู่นี่มันเป็นแสน
เราจะปล่อยฐานที่ 4 นะครับ
ขอให้ฐานที่ 3วางก่อนนะครับ
คนอยู่นี่มันเป็นแสนกว่าเนาะ
ฐานที่ 5ให้ข้อมูลมาเลย
คนอยู่นี่มัน
ฐ
ฐานที่5 เอามาไหม
เป็นแสนกว่า
านที่3ลงก่อนครับ
ฐานที่ 5 number 04ครับ
มันก็ดึงสัญญาณกัน
จะปล่อยหมายเลข9ฐานที่ 4
นาย รัชนิกร อาพรศรี
ถูกต้องครับ
เทพนมสร้างสรรค์ครับ
ครับผมถูกต้องครับ
ฐานที่ 4อย่าเพิ่งดึงนะครับเอาลงมาก่อนได้
4 โมงกว่า
ลงมาก่อนสละ
4 โมงครึ่ง
แต่มันไกลโพด
เพื่อความปลอดภัยนะครับเพื่อความปลอดภัยของเราเอง
ต่อไปจะจุดบ้องไฟหมายเลข9บ้องไฟหมายเลข9ฐานจุดที่4เป็นบ้องไฟแสน ของคุณทองกรจันทไพร คุณทองกรจันทไพรได้มอบหมายให้ สากลการช่างเป็นผู้สร้างสรรค์
สากลการช่าง
ทุกที่ปลอดภัย 3 2 1 ไป
ค่ายสากลการช่าง
ทางทิศใต้ของฐานเสียงเฮ่นี่เฮ่อย่างนอเหยียบงูบ่
ขออนุญาตครับท่านอาจารย์นะครับฐานที่5 number 04
ข้อมูลถูกต้องครับข้อมูลถูกต้องแล้วครับ
ครับผม
เราจะปล่อยนะครับเดี๋ยว
ครับ
ฐานที่4ถอยก่อนลูกถอยก่อนแป๊บเดีย้วแป๊บเดียวแป๊บเดียวลูก
ไอ ขออนุญาตท่านอาจารย์ นี่แม่เนี่ยหลานสี่คนนี่แม่เอาลงจากเอาลง
ร้านผู้ใดน้อยๆนะเอาลงจากผู้เนี่ยนะ
เอาลงจากคู่พนาเพิ่นว่า
โอ้ยเขาหัวก็เกิด
เออ
เอาถอยเขาออกมา ฐานที่4ครับฐานที่4ขอความร่วมมือนะครับเราจะปล่อยฐานที่5ความพร้อมมาที่ฐานที่5ลำดับต่อไป เราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่5 หมายเลข
ครับ น่าจะเป็นของเทพพนม
504ของคุณลพีพัฒน์อาภรณ์ศรี ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท เทพพนมสร้างสรรค์3 2 1ไป ท่านผู้กองครับ พี่น้องไตอยู่บนคู่นี่เอาลงในเด้อนี่
เขาเรียกลำอย่างเงี้ย
พี่
ด้วยความเคารพนะครับ อาจารย์เพิ่นบอกมา
บังเกอร์นะครับเป็นบังเด้อบ่แม่นคันแท่หน้า
คันเพิ่นบอกมาผมก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ นะครับ ลงไปเด้อครับเด้อ เพราะว่าลูกเด็กเด็กน้อยเด้อวันนี้ คันผู้กองได้ให้นะมัน เอาด้วยความเคารพเด้ออย่าวางสันติ
ความพร้อมมาอยู่ที่ฐานที่หนึ่งนะครับ
อันท่าน
ถอยออกก่อนม้วนนี่แม่นี่แม่
ท่านคุณผู้หญิงนะครับใส่เสียขาวกำลังไล่สดอยู่นั่นนะครับลงจากคู่เด้อครับเด้ออย่าวางสันติเจ้านายด้วยความเคารพเด้อขอบพระคุณครับ
โอ้ยมารยาทดีครับวันนี้
ครับขอให้ฐานที่2กับฐานที่3ล็อกไฟก่อนนะครับสักครู่หนึ่ง
เพื่อความปลอดภัยทุกท่านนะ
มันใกล้เคียงกันนะครับจะได้บริหารเวลาให้ถูกต้อง
ต่อหมายเลขด้วยครับต่อหมายเลขด้วย
ขออนุญาตท่านอาจารย์ หัวหน้าเสียเหลียงแหมครับกับเด็กน้อยอยู่หมองหันแหมครับลงจากคู่ซะ ด้วยความเคารพเด้อนี่นะอยู่หมองไป การพนันโดยเด็ดขาดแหม หัวหน้าลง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 ซะครับลงลงลงโดยความเคารพเด้อพาลูกพาหลานลงไปนะครับอันนี้เป็นคนไทยเฮา
ความพร้อมนะครับความพร้อม
ครับ
ความพร้อมมาอยู่ฐานที่หนึ่งฐานที่สองฐานที่สาม ลบๆไปได้ฐานที่สามช่วยเหลือตัวเองนะครับฐานที่สามได้หรือไม่ได้ ยกมือยกมือถามว่าได้ยกมือได้ เราจะปล่อยฐานที่หนึ่งนะครับ ความพร้อมมาอยู่ที่ฐานที่หนึ่ง ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่หนึ่ง ของนางวรกิจท่าน้ำเที่ยง เทพเวลาสร้างสรรค์ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท3 2 1 ไป ถอยๆนะครับถอยๆโอ้มวนนะผลมวนละบัด คุณครูวิรชัยพอแม่นไปตรวจการบ่คือบ่เห็นบัตร
บ่แม่นว่าหอบไปผู้เดียวเด้อ
ครับขออนุญาตแจ้งเวลาครับบั้งไฟแสนฐานจุดที่ หนึ่งนะครับหมายเลข50ของคุณครูเฉลิมศรีนะครับจากค่ายเทพเวลา160คะแนน ฐานจุดที่2หมายเลข50ของนางสาว
ได้ครับได้
ภัทระ เกตศรีนะครับจากค่ายอรไทยเบิกฟ้า บั้งไฟ 50,000 นะครับ บั้งไฟ 50,000 นะครับ260คะแนน ฐานจุดที่3หมายเลข14ของนางสาวจันเพ็ญ จากค่ายพิกุลทองนะครับ160คะแนน ฐานจุดที่4หมายเลข9ของนายทองกรจันทภัยนะครับจากค่ายสากลการช่าง100คะแนน
ตั้งหัวใจ
ฐานจุดที่ 5 หมายเลข 4 ของคุณระพีพัฒน์จากค่ายเทพนมนะครับ170 คะแนน ขอบคุณครับ
ถอยถอยนะครับถอยถอยนะ
ระวังด้วยระวังด้วยนะครับ
คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ชัดชัยชัดชัยเบิงเด้อชัดชัย
ถอยออกถอยออก
เอาเชิญกะทิต่อครับ
เบิร์ดเหรอครับ
ข้อมูลฐานที่ 5 ฐานที่ 4 ฐานที่ 3 ฐานที่ 2 แจ้งเลย
ฐานที่ 5 นะครับ
ถอยด้วยนะครับพี่น้องประชาชนถอยเด้อ10 ล้านมาแล้วประเทศนี้10 ล้านบังแรกนะครับ
เอาเชิญนะครับโอ
ถอยถอย้นะครับถอย
ย
นี่คือไฮไลท์
ดื้อดื้อ
โชว์
วันนี้บั้งไฟ 10 ล้านนะครับ
ดื้อดื้อดื้อ โอ้
ผู้ช่วย ศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์
ณ
ณรงค์ชัยสังสา
รงค์ชัย
ครับ
ผมอ่านผิดว่าท่าน ประธาน
ถูกแล้วครับถูกแล้วครับ
บ่ผิดบ่ผิดบ่ผิด
ขณะนี้พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับบ้องไฟขนาด10 ล้าน กำลังจะขึ้นสู่ฐาน บรรยากาศขณะนี้หน้าฐานจุดนะครับ บ้องไฟ10 ล้านนั้น
การเอาบั้งไฟ 10 ล้านขึ้นมาต้องใช้รถลาก
แบกไม่ไหว ต้องใช้ รถพ่วง
ที่ฐานที่หนึ่ง
นำเข้าสู่ฐานนะครับ ในเบื้องต้น ขอเสียงปรบมือกับกระแบนณรงค์ชัยสังสาด้วยครับ
เอาเสียงปรบมือนะพี่น้อง
อีกฝั่งหนึ่งก็จุดบั้งไฟหมื่นครับแบบต่อเนื่องจากฐานจุด
บั้งไฟ10 ล้านเพราะเป็นธรรมดาดิ
ที่ 25
ท่านอาจารย์ขออนุญาตสักหน่อยนะครับ
อีกบั้งหนึ่งมีปัญหาครับ
อัน
บั้งไฟหมื่น
ท่าน
อยากสอบถามว่าบ้องไฟบ้างนี้มีประดับไหมครับ
สัง
นายช่าง
มีบ่
เทเวลาบ้องไฟของ
บั้งไฟ
คุณหมอนรงค์ชัยสังสานั้นมีบ้องไฟประดับไหมครับ
มีบ่ครับมีบ่
มีนะครับเราจะได้คำนวณถูกครับขอบคุณครับ บ้องไฟของท่านณรงค์ชัยสังสานั้นนะครับ เราจะ
ในการเอาบั้งไฟเข้าฐาน
มีกลอนนะครับเป็นกลอน นำเสนอนะครับ
เอาไป ท่านอาจารย์วีรชัยนะครับ บั้งไฟ10 ล้านนี่ ให้เวลาท่านอาจารย์บริหารเวลาเลยนะครับ
ถูกไหมอย่างนี้ครับท่านครับ